สวัสดีนะคะพ่อพ่อแม่ทุกท่านนะคะ วันนี้จะมาเสี่ยงทายนะคะ กับน้องจักรีนะคะ มาดูนะคะว่า
ขอบคุณครับ
ครับผมก่อนครับ ครับผมเร็ว
สวัสดีครับพี่ครับ
ครับผมก่อนครับ โอเค
อ่าวันนี้
อ่ะ
จะให้น้องจักรีจับนะครับจับสลาก
อ่ะจับจับจับฉลากอ่ะจับได้เลขอะไร จับดีๆ โอ้โห เอาเทือหนึ่งสองอันเลยนะ
สอง ขอเลือกฝั่งซ้ายก่อนก็แล้วกันนะครับ
โอ้ย อ่ะดูทีละอันนะคะ
ฝั่งซ้ายก็แล้วกันนะครับเฮ้ย
โอ้ย
เอาทีเดียวสองอันเลยสุดยอดมาก
โอ้ย
กลัวแม่แม่ไม่รู้นะครับ สองตัว สองตัวเป็นเลข เลขศูนย์นะครับผมถอย
จิจับจิจับจิจับ
จับอีก เลขศูนย์นะครับผม
ครับเลขศูนย์นะคะ เลขแรกเลขศูนย์นะคะ เนาะ
เลขศูนย์เลขศูนย์
อ๋อ
เลขศูนย์แล้วนะครับจับสามครั้งใช่ไหมครับ หรือสามใบ
จับสามใบพอ
โอเคครับ
อีกครั้งหนึ่งไม่ใช่จับมาอีกสองนะ
<laughs> ถ้าอีกครั้งจะมาอีกสองเสี่ยงเป็นหกตัวเลยนะครับให้จับสามรอบเลย
จะ
ใบที่สองเป็น หนึ่งครับผม
หนึ่งค่ะป้าดเธอลูก
เลขหนึ่งนะครับ
เอา จะให้หนูจับหลายรอบหนูขี้ค้านจับเหรอ <laughs> หนูเอาเทื่อเดียวเลย
มาเนี่ย
บ่
มาเป็นมา นี่ละเอ้ยมาเอาจับเก็บ
จับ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 
เก็บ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  นี่เก็บ
จับ จับให้เบิ่งแหน่
เออสูงเก็บ วน เฮ้เก็บ เออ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 เก็บมาเก็บมาเก็บ
เออ
เก็บเก็บมาเก็บ
อ่ะเก็บแล้ว
เก็บมาเก็บ
หยิบ
เก็บเว้ยไม่ใช
ห่ยิบอันเดียวลูกหยิบอันเดียวเดี๋ยวให้กินกล้วยหยิบก่อนเดี๋ยวแม่ให้กินกล้วย
อ่า มาเร็ว มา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 
หยิบก่อน
เร็ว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 
ให้หยิบไม่ได้ให้ไปจูบเขา
เร็วมามา
ห่วย
มา มา มามา
เอออ่ะ
เก็บมาเก็บ เร็วมา
คือเล่นโตแท้อะไม่เอาไม่เอาลีลาลีลาเยอะ
ลีลา งวดนั้นก็ลีลาแบบนี้เลยนะ
ลีลา ลีลาเยอะอ่ะเออตัวสุดท้ายนี่
เอาตัวสุดท้ายนี่ เก็บ โอ้ย
ลีลามาก จับดีๆสิลูก
ไปดิ
มันกินไม่ได้
ครับมาเร็วครับนี่
หนูจับก่อนสวัสดีครับครับครับ
เออมาเก็บ เร็ว
อ่ะจับจับก่อนจับให้แม่ก่อนเดี๋ยวให้พี่เต้ยเอากล้วยมาให้จับเร็วๆจับก่อน
จับ จับนี่จับ
ถ้าไม่จับแม่ไม่ให้กินกล้วยมาจับก่อนเร็วๆจับก่อนเร็วคนเก่งคนเก่งจับก่อนจับเร็วเออจิบหยิบหยิบหยิบให้แม่หน่อย
มาจับ จับมาเร็วจับ จับดีๆจับ เออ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 
เออเอาอันหนึ่งอันอันเดียวอันเดียวนะลูกเออ
เออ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  เอออันเดียวใช่ไหมนี่
เอ้ยได้อันเดียวเฮ้ย
ใบเดียวครับใบ อันนี้มีลุ้นครับใบนี้
ลีลีลาเยอะ
ลีลาเยอะครับ งวดที่แล้วก็ต่อครับผม งวดนี้ก็ต่อครับผม ศูนย์หนึ่งหนึ่งครับผม
โอ้ ยเบิ้ล
เบิ้ลครับผมเลขที่
เบิ้ลเลย เดี๋ยวให้พี่เต้ยเอากล้วยมาให้กิน
เบิ้ลนะครับ
กินน้ำก่อน กินน้ำก่อน หนูกินน้ำก่อน
ครับมาเร็วสวัสดีครับสวยๆแล้ว
สวัสดีครับก่อนครับผมก่อน
รอก่อน
ครับผม
เอ
โอ
อ้
หนึ่งศูนย์หนึ่งบ่
ศูนย์หนึ่งหนึ่งนะคะ
ครับมาแล้วครับ
ครับ หิวน้ำมากินน้ำก่อน
ศูนย์หนึ่งหนึ่ง ให้พี่เต้ยต่อนะก่อน
มันต้องไปหาตัดตัดสายมารัด ไม่งั้นต้องไปซื้อสายรัดมารัด
บ่ผมเตาไว้ตัวนี้ล่ะอย่ามันยังมันดึง
อ๋อ
ผมเลยบ่ได้หัดไว้
หนูก็เลยคันไว้
ซุปไว้ซื่อครับเวลามันดึงไงมันออกสายเดียว
อ๋อ
ศูนย์หนึ่งหนึ่ง
อืม
ให้พ่อถูกเลขนะลูกพ่อจะได้ค่ารถไปหว่านข้าวโอไปตัดข้าวนะลูกนะ
<laughs> ขอหาค่ารถไปตัดเขา
อาอากี้ว่าตัดหญ้าให้ข่อยกินก่อน
เชื่อ
<laughs> พี่กี
โอ้ย
พี่กีบอกว่าอยู่ตัดหญ้าให้หนูกินก่อน <laughs> อย่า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 ฝ่าไปพี่กีว่ะ
ถ้าไม่มีใครเลี้ยงลูกได้ก็เดี๋ยวพ่อจะพาไปอยู่อำนาจเจริญด้วยนะลูกนะ
<laughs>
แต่บ่นี่อีหลีเลยเลย อีหลีเลยนอกจากเขานี่บ่มีไผเขาเลยเลย คนโตมาอยู่เองแต่เขาได้ผู้เดียวเลย ได้ผู้เดียวเลย
เขานินทายืนฟัง ยืนฟังเขาเจ้าของนินทาเจ้าของ เด็กขี้ดื้อนะคะ
จับอีกบ่นี่
ไม่ได้ให้ปานนั้นไม่ได้ให้ปานนั้นดอกโอ้ในใจ
อืม อืม
ไม่ได้ให้ปานนั้นดิ
อืม
จับอีกบ่นี่จับอีกบ่มาจับ
อืม
เออ
จับอีกบ่จับดิ
จับพอแล้ว
อืม อืมบ่จัก
ลองมึงก่อนเนาะ
บ่
มันจะเคลื่อน
มันสิเกิด
เรียกว่า <laughs> พี่เตยบอกมันสิเขื่อนว่าซั่นหมอ
เอ้า จับบ่นี่เอ้า ลุกมา ลุกเลย มาเร็ว เอาจับมาจับ จับดิจับ
ไม่ได้ไม่ได้ลองเอาวิตามินซีให้กินเหรอ
จับ เนี่ย ไม่แน่นอนเหรออู้สองอันอีกแล้ว
อืม
เฮ้ยดึงเลย เนี่ย สองอันอีกแล้ว เมื่อกี้ เลขสามตัวหน้านะครับมาดูสามตัวหลังครับผม
<laughs> โอ้ยแล้วอมไว้ทำไมนะทำไมไม่กลืนเออ
หาเรื่องเฉยๆ
เอาเอาไว้ให้เจ้าของเดี๋ยวก็บ่มีหม่องนอนเด้อ
ว่าคราวนี้โอ้ย เลขหกคือเลขยังวะ
เดี๋ยว
เฮ้ย
ไหน
เลขหกคือเลขยังนี่
เลขหกนั่นน่ะ
ฮะ
หก
หกเลยวะ
เนี่ย
คือมาขีดทั้งขีดล่างเลยวะตัวใดหกตัวใดเก่าวะ
เดี๋ยวตัวเขามีงองอลงมาอีกที
เลขหกนะครับผม
อืม เอา
รอบนี้สามตัวหลังนะครับ
มี
เนี่ย
อย่าไปใช้หันมา
หันมา
หันมาดีๆ
เอ๊ะเนาะ
อย่าดื้อแห้งหลาย
อืม อืม
เอา
ให้รอไหม สามหก นั่นมาแล้วครับ หกเป็นเก้าครับผม
<laughs> คุณคุณคุณ
เก้านะครับ
คุณกี
สามตัวหลังนะครับ
เอา เอา
อีกตัวหนึ่ง
คุณกีหลายใจเลยเนี่ย
มาเนี่ย
มาเบิ่งเบิ่งคุณกีหลายใจด้วยค่ะแม่แม่
มา เออจับ
เออ จับเอาจริงงอแงว่าเอาเอาจับ
อันเดียว เออ อันเดียวจับ แหม
แน่
งอแงอีกเหรอมา
เร็วเร็ว อย่าลีลาลีลาลีลา
จับดีๆจับ เร็วจับ
ลีลาหลาย
จับมาเร็วเร็ว
ลีลาหลายโพดไม่ได้ให้สวัสดีให้จับ
จับมาเร็วจับ
อย่ามา ไม่จับ
แหมจะให้กินกล้วยนี่เร็วๆ
จับเร็วๆแล้วจะได้กินกล้วยจับก่อน
จับ เออจับก่อน
จับก่อน
จับดีๆจับเออจับ
จับเอ
สวยงาม
อพี่เตยแล่นแบวกล้วยมาให้น้องวีหนึ่ง
อันนี้จับแล้วรู้เลย
จับแล้ว
เอาไว้คืน
<laughs> เด็กหน่อยงอแงนะคะ
สามตัวท้าย หกเก้า แปดนะครับ
<laughs> เป็นเลขเลี่ยงเลย
หกเก้าแปดครับผมสามตัวท้าย
โอ้ย เลขเดียวกับพี่สองเลยนะคะว้าย
นี่ สามตัวหน้าเป็นศูนย์หนึ่งหนึ่งนะครับผม
แม่แม่ไปหารางวัลที่หนึ่ง
สามตัวหน้าเป็นศูนย์หนึ่งหนึ่งนะครับสามตัวหลังเป็น หกเก้าแปดนะครับผม ควรก็เริ่มสิจำเลขว่าได้นะครับหลายหลายหุ่น
แอด เลขอะไรเอารอรอกินกล้วยรอกินกล้วย แต่ถูกแล้วถูกรางวัลใหญ่ๆนะถูกรางวัลที่หนึ่งแม่ต่อเทิบให้ฝนตกเฮ็ดได้บ่เปียก พุ่น ถมดินให้ไหม หมอนนุ่นขุด แม่กับลูกนิสัยคือกันนะ ชอบขุดนุ่นขุดจนเป็นหลุมหมดแล้ว
ครับก่อนเร็ว
โน่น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 
ครับเร็วครับครับเร็วครับ
โน่นโน่นกล้วยมาแล้วสวัสดีครับก่อน
ครับเร็วครับ
ครับก่อน เออ
ครับเร็วครับ กล้วยอยู่ไหนครับกล้วย
กล้วย
เอา
เอา
มาดิมา แน่มาดิ มา
กล้วยอยู่ทางพี่
นี่นี่มานี่ มึงนี่เนาะ
เขาหาว่าแต่ว่าเขาเอากล้วยขึ้นเดี๋ยวของบ่ อุ้ย เอากินหน่อย เออ วีเดียวรู้แล้วรู้หลอดไปเลยนะคะ แม่ค่ะก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะคะ หนุ่มจักรีด้วยนะคะ เป็นกำลังใจด้วยนะคะ อ่า
เป็นกำลังใจให้ แม่ควานด้วยนะครับพูดผิดพูดถูกยังไงก็ต้องขออภัยด้วยกันแล้วกันนะครับผม
ไปไม่ถูกเลยนะคะแม่แม่ <laughs> ไปแล้วค่ะ เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ